ศัตรูตามธรรมชาติหลักๆของพยุงมีสองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือเถาวัลย์ อย่าให้เถาวัลย์รัดเด็ดขาดถ้ารัดแล้วมันจะโน้ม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 แล้วก็สามารถโค่นต้นพยุงของคุณต้นเท่าแขนเถาวัลย์ก็โค่นได้ครับและศัตรูตัวฉกาจตัวที่สองก็คือหนอนเจาะต้นหนอนจะมาเจาะลำต้นจากนั้นมันก็จะเป็นแผลลมพัดก็จะหักลงมาครับซึ่งหนอนเจาะต้นพยุงเนี่ยมันจะเป็นหนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับเขาจะมาวางไข่เอาไว้แล้วลูกเขาก็จะฟักเข้าไปเจาะต้นชอนชัยไปทั่วแล้วหนอนอีกอย่างหนึ่งก็คือหนอนของเจ้าเจ้าด้วงช้างหรือด้วงอะไรสักอย่างหนึ่งที่ มันมีสองเส้นข้างบนน่ะตัวนั้นนะครับตามรูปนี้เลยถ้ามันเจาะไปแล้ว ให้พี่บากรูเขา แล้วเอาเจ้าตัวที่กำจัดตัวเขาอ่ะฉีดเข้าไปหรือ ใช้ พวกเชื้อราเมทาเลเซียมกับบิวเวอเรียผสมน้ำฉีดเข้าไปในรูเขาตุยเองนะครับหรือใช้น้ำส้มควันไม้ฉีดเข้าไปในรูเดี๋ยวเขาตุยเองนะครับถ้าเกิดเป็นหนอนผีเสื้อเนี่ยเขาจะชอนขึ้นข้างบนอะไรด้วยให้พี่ใช้ บิวเวอเรียกับเมทาเลเซียมเอามาพ่นนะครับประมาณนั้นเลยไม่มีวิธีป้องกันเราได้แต่ดูบ่อยๆแล้วก็เฝ้าระวังเอานะครับสำคัญคือ เราพยายามอย่าไปพ่นยาฆ่าแมลงนะครับให้มันมันมีแมลงห้ามตัวห้ามตัวเบียนในธรรมชาติของเขามาจัดการพวกนี้อยู่แล้วแล้วก็รวมทั้งนกด้วยนะครับตามนั้นเลยครับ ฝากกดติดตามที่วันทันเกษตรกับความรู้เรื่องการปลูกต้นไม้และการสร้างรายได้จากสวนป่าด้วยนะครับสวัสดีครับ